งานเรื่อยไป และเข้าใจในความคิดกัน เที่ยงก็คงเป็นเพียงเพราะงาน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ดี วันที่ตาทุกดวงจ้องมอง มีแต่รอยยิ้ม
ก็แปลกนักนะ ที่เราได้มาเจอกัน ไม่เกี่ยว
ค่ะ
นอกจากที่จะมีเหล่าศิลปินดาราผู้จัดนะครับแขกหลาย ๆ ท่านจากหลาย ๆ สังกัดหลาย ๆ ค่ายด้วยกันแล้ว ในค่ำคืนนี้ต้องขอบอกว่าเรายังมีกองเชียร์คุณดำเอาโทษทีคุณกะละแมนะครับจากหลาย
อ่ะ
ๆ สังกัดด้วยกันนะขอเสียงของแฟนคลับหน่อยสิครับ
ไหนด้านไหนคะแฟนคลับขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่า เยอะมากนะ
อ่ะอันนั้นแฟนคลับศิลปิน พอแล้วลูกเอ้ย
เยอะมากครับในค่ำคืนนี้
มี
ค่ะและสำหรับทีมผู้ประกาศและผู้มอบรางวัลรายการเด็กดีเด่น ต้องขอเรียนเชิญคุณโสภิตาธรรมสังคีติ และคุณภัทรพลโตอุ่น คุณวรนันท์จันทรังสีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญประกาศเลยค่ะ
รางวัลรายการเด็กดีเด่นปีนี้นะคะได้แก่ รายการการ์ตูนเชลดอนซีซั่นสามนะคะ โดยเชลฮาร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ออกอากาศทางไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
คนไหนมีกันแน่เนี่ย
ยินดีด้วยนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ฝีมือคนไทยนี่ไม่แพ้ต่างชาติเลยนะครับครับ
ถูกค่ะเวลาเราเห็นการ์ตูนเราจะรู้สึกเสมอว่าแบบโอ้ดูแล้วเราอินตามได้นะคะ
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับรายการต่อไปนี้ผมขอส่งให้เขาแบบยิ่งใหญ่อลังการนิดหนึ่งนะครับ
จะเท่าของเราหรือเมื่อกี้หรือเปล่า
อ่ะไม่ไม่ถึงครับผมแต่เป็นคนละสไตล์ไง
เท่าเท่า อ๋อคนละสไตล์กัน
พี่ๆน้องๆ เอ เอฟ ของผมเองนะครับเขามีโชว์ <laughs> ขอเสียงให้เอ
โอ้โห
เอฟ หน่อยได้ไหมฮะ เอ เอฟ
พอ ไอ เอฟ นี่ยกป้ายสุดฤทธิ์เลยไม่มีไม่มีป้ายบอยเหรอคะ
นะครับ นะฮะ ทำไมมีแต่รอนครับ บี โอ วาย หายไปไหนครับ มี ที ยู ไอ หายไปไหนครับ
วันหลังคุณจ้างมาสิจ้าง
ไม่คือของผมเนี่ยลดโลกร้อนคุณ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ใช้กันนี่ประหยัดไฟ
ประหยัดเลยเขาไม่ชอบ
เออเขาไม่ชอบ อย่าไปเน้นสิคุณเบนซ์เอ๊ะคุณยังไงเนี่ย
อย่าไปเน้นอย่าไปเน้นอย่าไปเน้นนั่นไงนี่ไงบอยพิษณุ
เออ นี่ไง ขอเสียงคนรักบ่อยพิษณุหน่อยได้ไหมครับ
นี เห็นไหมล่ะ เขาก็มี
ว้า นิดนึงเห็นไหม
ว่าว่าไม่ได้นะจ๊ะ มีอยู่
เอาละครับโชว์ชุดต่อไปนะฮะชื่อโชว์ว่าเผื่อลืมรู้ไหม I miss you
เอาใหม่ซิอีกรอบ
เผื่อลืมรู้ไหมว่าฉันเนี่ยคิดถึงคุณนะ
อ๋ออย่างนี้นี่
จากตุ้ยรอนและน้ำแข็งครับไปชมเลยครับส่วนเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้นานเท่าไร เรารักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ เมื่อรู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องรื้อฟื้นเพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน พรุ่งนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอย่างไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยบอกตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรัก แต่กลัวก็ทนไม่ไหว ที่ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราไม่เจอกันมานานเท่าไหร่ จากครั้งที่เราต้องไกลห่างวันนั้น ฉันจำได้ดี ภาพเวลาที่เรามีด้วยกัน วันเหล่านั้น ทำให้ฉันได้รู้เหมือนว่าลมหายใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
คงสำคัญกว่าของ